ลิงไก่ไซย่าสี่ปะทะเจ้ามังกรหลับนายกำลังจะสิ้นชีพเร็วๆนี้ ลูกเตะทะลวงกาด โยนไป ดูหน้ามันโอ้โห เอาล่ะครับวันนี้ก็อยู่กับผมนายอาตี๋ปะไปนะครับกับเกม Manok Na Pula ศึกไก่ชนพลังสุดเทพกันอีกเช่นเคยนะครับผมในที่สุดวันที่รอคอยก็มาถึงในวันนี้เราจะได้เจ้าลิงไก่ไซย่ามาครอบครองกันแล้วนะทุกคนนี่ดู ranking อุ้ย หกพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แม่เรียกได้ว่าตอนนี้นี่พี่ก็เก็บสถิติตรงนี้รอคอยมาดูพร้อมกับทุกคนกันเลยนะพี่กำลังจะขึ้นยศ mythic แล้วก็ไปรับเจ้าลิงไก่ไซย่าชมพูกันแล้วได้ใช้สักทีให้ตายเถอะแล้วก็ตอนนี้นะครับผมพี่เก็บเงินมาได้ สามหมื่น กว่าล้านโอ้โหเรียกได้ว่าเจ้าไก่ไซตามะนี่พร้อมที่จะอัปเกรดกันอีกด้วยเดี๋ยวตอนนี้เราก็ขอทำการเล่นออนไลน์แล้วก็เลื่อนยศบอกลาระดับเสกกันเลยดีกว่าลุยนี่ก็คือแมตช์สุดท้ายก่อนที่เราจะเปลี่ยนยศชนะไป หกพันสี่สิบสาม แพ้ไป หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด เจอไก่กล้าม หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ระดับ mythic สุดยอดไก่น้อยปะทะเจ้าไก่กล้าม หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สวัสดีเพื่อน นายนี่เป็นบันไดสู่การเลื่อนยศของฉันว้า เรียบร้อย ขอบใจมากเพื่อนเฮ้ยเลื่อนยศง้อมาแล้วเพื่อนระดับ mythic ที่ทุกคนอยากจะเห็นแม่โคตรเท่โคตรเฟี้ยวเฮ้ยยินดีด้วยคุณปลดล็อกเจ้าลิงไก่ไซย่าสี่ครับผมตอนนี้ ว้าวปลดล็อกมาแล้วเพื่อนวิใช้เงินอัปเกรดเท่าไหร่วะเนี่ยหน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนเอ้ยใครมาท้าด่วนเฮ้ยลองดูสิโอ้โห แล้วก็เอาเจ้านี่สู้กันเลยเหรอเนี่ยแม่รีบร้อนเกินยังไม่ทันอ่านอะไรเลยนะลิงไก่ไซย่าสี่โอ้โห สู้ไก่ซามูไร ลิงไก่ไซย่าสี่ปะทะเจ้าไก่ซามูไรเฮ้ยสวัสดีเพื่อน นายนี่เป็นคู่ต่อสู้คนแรกของฉันเลยนะว้าวสุดยอดระดับ mythic เลยล่ะเนี่ยอย่า ฟันอกฟันอกโอ้โห พ่ายแพ้ให้ตายเถอะโอ้โหเสียอยู่เจ็ดหมื่นเอาไหมหน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนแสนล้านกันเลยเหรอเนี่ยอุ้ยสามแสนห้าหมื่นเก้าพันล้านแล้วเรามีอยู่สามหมื่นล้าน เจ้านี่นี่เรียกได้ว่าแทบจะไม่มีปัญญาในการอัปเกรดเลยนะเนี่ยแล้วเราจะหาเงินยังไงนอกจากการเติมเห็นที่เซลล์กันอยู่ไหมทุกคนน่าจะหนึ่งล้านล้านใช่ไหมโอ้โหราคาหนึ่ พันแปดร้อยเจ็ดสิบห้า บาท เดี๋ยวเราก็นำเจ้านี่แม่ไปเล่นแบบเพียวๆก่อนนะนี่หูยยังไม่มีออร่ามีแต่แม่แสงแวบๆๆๆเหมือนสายฟ้า status ของเจ้านี่เน้นทางด้าน เอช พี แล้วก็อุ๊ยที่เด่นสุดน่าจะเป็นโอกาส critical ที่มีถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ Defense ก็รองลงมาจาก เอช พี แล้วก็ Attack นี่น่าจะเป็นค่าที่น้อยที่สุดแต่ในบรรดาไก่ทุกตัวถ้าเจ้านี่อัพเยอะๆก็น่าจะโหดที่สุดแล้วนะลองเอาไปสู้มังกรหน่อยสิสู้ได้หรือเปล่าลิงไก่ไซย่าสี่ปะทะเจ้ามังกรหลับอ่าสีเขียวอย่าพลังหมัดโจโจโจ เฮ้ยเจ็ดอืมสีเขียวสีฟ้า ปั๊บปราบจ้าหูยดูท่าโจมตีของมันมีต่อยแล้วก็มีอกต่อไปสีแดงจึ๊บจึ๊บจึ๊บ นี่ลูกเตะโอ้โหสลับขา เรียกได้ว่าท่าจู่โจมของเจ้านี่นี่มากมายเหลือเกินปึ๊บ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  จ้าลูกเตะอีก แต่เตะไม่เข้าเลยนะ อุ้ยแล้วรู้สึกว่าได้ยินเสียงไฟฟ้าช็อตอะไรก็ไม่รู้ เฮ้ย ไหนดูสิถ้าสมมุติว่าเจ้ามังกรนี่อัดเจ้านี่จะตัวเกลียมหรือเปล่าเอ่ย เฮ้ยมังกรตื่นนี่มันเจ้าลิงไก่ไซย่าสีชมพูนี่หว่า ว้า ว้า โอ้โห แสดงว่าเราจะต้องเก็บเงินแล้วก็อัปเกรดเจ้านี่ก่อนนะงั้นก็ลองเล่นเป็นโหมดแคมเปญละกันโอกาสชนะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ลิงไก่ไซย่าสี่ปะทะเจ้าไก่เขียวพลัง ยาหน้าอกฟาดหน้าโอ้โห ตายครับผมเฮ้ยไม่มีแบบว่าใช้บอลเกงกิอย่างนั้นล่ะ โหมดแคมเปญนี่เน้นแบบโจมตีรวดเร็วเปลี่ยนด่านซิโอกาสชนะคราวนี้กี่เปอร์เซ็นต์เอ่ยร้อยเปอร์เซ็นต์ลิงไก่ไซย่าปะทะเจ้าไก่สีน้ำตาลเจ้านี่นี่โคตรอึดแต่ก็เท่านั้น โอ้โห หมัดรัวใส่หน้าลงไปกองกับพื้นไม่ไหวไม่ไหวคราวนี้โอกาสชนะเฮ้ยร้อยเปอร์เซ็นต์อู้ปะทะเจ้า ไก่โพนี่ยูนิคอร์นตายซะลูกเตะ ใช้พลัง ว้า บอลเก่งกิโอ้ยเอาไปกินเพื่อนว้าตาค้าง <laughs> เฮือ หรือจะต้องเป็นตัวพิเศษเราถึงจะต้องเริ่มใช้บอลเกงกิเออเป็นไปได้นะเพื่อนไก่ธรรมดานี่อาจจะไม่ใช้พลังกลับไปสู่จุดเริ่มต้น ปึ๊บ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 ยังไม่เจอไก่พิเศษโอกาสชนะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ลิงไก่ไซย่าปะทะไก่ขาวถ้าแบบนี้นี่น่าจะเป็นการแม่ต่อสู้ธรรมดาอย่า มัดลัวโอ้โห พวกไก่ธรรมดานี่ฉันไม่ต้องใช้บอลเกงกิเข้าต่อสู้ก็ได้เปลี่ยนไปเรื่อยๆจนกว่าจะเจอคู่ต่อสู้ที่เหมาะสมวิโอกาสชนะ ห้าสิบ ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ ลิงไก่ไซย่าสี่ปะทะไก่ซามูไรโอ้โห นี่มันตัวโหดว้า โอ้ยตัวพิเศษ เรียบร้อยเคือฉายแสง <laughs> อุ้ยแย่จริงๆเลยนะ อัปเกรดไม่ได้เงินไม่พอ คิดว่าเก็บเงินมาเยอะแล้ว แต่เราก็อัพได้เท่านี้ ดูสิลิงไก่ไซย่าโอ้ยไก่ที่เก่งที่สุดปะทะไก่ที่อ่อนแอที่สุดเฮ้ย ขอเตะเลยเพื่อน โอ้โหยเดาท่าโจมตีถูกด้วย <laughs> ดูสิทฤษฎีแม่ไก่พิเศษถึงจะใช้บอลพลังเกงกิจะถูกต้องหรือเปล่าเอ่ย เจอตัวพิเศษหน่อย ลิงไก่ไซย่าสี่ปะทะไก่เหลือง ถ้าเป็นเจ้าพวกนี้ก็เหมือนเดิมนี่ปล่อยให้มันโจมตีก่อน หกร้อยธรรมดา เตะตาย โอกาสชนะคราวนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตลอด ลิงไก่ไซย่าสี่ปะทะไก่เกมเมอร์ มาพลังลูกเตะโฮโลแกรมนี่ไง บอลเกงกิ ว้า โคตรใหญ่โตครับผม เดี๋ยวดูเจ้าไก่เกมเมอร์หน้าเหวอไป ปกติจะหนี แต่คราวนี้น่าจะหนีไม่ทัน <laughs> กลายเป็นผุยผง ปกติจะรอดตลอดเพราะว่าใช้โฮโลแกรมต่อสู้ โอ้โห เจ้านี่นี่ไม่ปล่อยให้ใครรอดชีวิตจริงๆ เราอยากจะเห็นหน้าเหวอเหวอของแม่พวกไก่พิเศษหลายๆตัว เดี๋ยวมาดูกันนะทุกคน ลิงไก่ไซยาปะทะไก่ผู้คุมเกมเฮ้ย จะพาฉันไปไหนตายซะ อย่าเตะๆโอ้โห เจ้านี่ ไม่เห็นสีหน้าก็เลยเตะตายไปเลย อุ้ย นึกว่าจะเหวอให้ดูสักนิดหนึ่ง เปลี่ยนด่านนะผม แล้วก็ตอนนี้นี่ อุ้ย เป้าหมายต่อไปก็คือ ชนะให้ได้ สองหมื่น ครั้ง จะเป็น Mystical Glory ครับผม โคตรเท่เลยนะสีม่วงๆ อย่างน้อยก็เจอคู่ต่อสู้ที่เลเวลหนึ่งบ้างละกัน ไม่งั้นนี่ไม่ไหว โอ้โห สถิติแพ้หนึ่งเพราะว่าแม่มีคนท้าด่วน <laughs> เจอเจ้าไก่ดำ โอ้โห ลิงไก่ไซย่าสี่ปะทะเจ้าไก่ดำ เฮ้ย สวัสดีเพื่อน อุ๊ย ลืมไปเลยคำพูดนี่น่าจะมีการเปลี่ยนด้วยนะ เดี๋ยวเราไปเปลี่ยนคำพูดด้วยดีกว่า ลาก่อน เจ้าไก่ดำ โอ้ย ถ้าสู้ออนไลน์นี่ ยังไงก็ใช้บอลเกงกิ ว้า ชาร์จพลัง โยนไป อ้า ดูหน้าของมัน โอ้โห โคตรหน้าเหวอเลยเพื่อน เครื่องบินไม่ไม่แตกได้ยังไงวะเนี่ยหน้าโคตรเหวอเลยเมื่อกี้ นี่คำพูดตอนนี้เปลี่ยนให้เป็นระดับ mythic ไหนขอลองดูคำพูดหน่อยสิ ฉันเป็นระดับ mythic ยอมรับความพ่ายแพ้ได้หรือเปล่า นายนี่อ่อนแอเหลือเกิน ฉันโคตรทรงพลังเลยเพื่อน นายกลัวหรือเปล่า ผ่อนคลายเข้าไว้เจ้า baby ซุปเปอร์ไซย่าน็อกเอาท์ความแข็งแกร่ง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ฉันนั้นโคตรแข็งแกร่ง โอ้โหเป็นคำที่โคตรโหด <laughs> เล่นออนไลน์กันต่อครับผม โอ้ย เจอเจ้าลูกเจี๊ยบไซย่า ลิงไก่ไซย่าสี่ปะทะสุดยอดไก่น้อย โอ้ฉันโคตรแข็งแกร่งเลยนะเพื่อนแต่ต้องอัพพลังมาก่อน <laughs> ว้าลูกเตะกับพลังหมัดรัวโอ้ยแพ้ลำแสงของเจ้าตัวเล็กเป็นถึงร่างนี้แพ้ได้ยังไงเพื่อนเอาตัวเลเวลหนึ่งมาให้ฉันสู้เดี๋ยวนี้ตัวที่เลเวลเกินไปเยอะนี่ไม่นับว่าเป็นความพ่ายแพ้ครับผมนี่ได้สู้กับไก่เกมเมอร์อีกแล้วเพื่อนลิงไก่ไซย่าปะทะไก่เกมเมอร์ฮ่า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  เฮ้ยกำลังจะพ่ายแพ้หมัดต่อยโฮโลแกรม แล้วเราก็ใช้บอลเกงกินี่จัดการมัน โยนไป ว้ายหนีไม่ทัน เฮือ อยากจะเห็นเจ้าไก่หน้าเหวอมากกว่านี้อีกมามากันเยอะๆไก่นักกีฬาโอลิมปิกลิงไก่ไซย่าสี่เจอกับนักกายกรรมเหรียญทองครับผมอยากจะเห็นหน้าเหวอเหวอของนายจริงๆลาก่อนเพื่อนพลังหน้าอกกระแทกเจอพลังลูกบอลสุดโหดสุดอันตรายของเรา โยนไป ว้าวหน้าเหวอโอ้โหเหรียญตก เหลือกลายเป็นเศษซากครับผมสุดยอดเล่นเจ้าตัวนี้นี่โคตรสะใจเวลาเอาชนะได้คู่ต่อสู้หน้าเหวอคนต่อไปจะเป็นใครกันนะเจอไก่คุณป้า นี่แหละคุณป้าหน้าเหวอแน่นอน ลิงไก่ไซย่าสี่ปะทะไก่คุณป้า ฉันเป็นระดับ mythic เลยนะเพื่อนโคตรตำนานอย่า พลังมาต่อย นี่เอาลูกบอลไปกินกันหน่อยเพื่อน อ่าฮะ พร้อมหรือยังรับไป คุณป้าหน้าเหวอ แสงค่อยๆกลืนกิน <laughs> อุ้ยเรือระเบิดอุ้ยเจอไก่ไซตามะหืมนึกว่าจะเจอไซตามะหน้าเหวอลิงไก่ไซย่าสี่ปะทะเจ้าไก่ไซตามะหนึ่งหมัดโอ้นายกลัวหรือเปล่าเพื่อนท่าทางจะไม่กลัวอะไรเลยนะเอ้ยลาก่อนว้าวลาก่อนตัวเองเนี่ยแหละตีเข้าห้าค่อยๆเติบโตไปนะเพื่อนเจ้าลิงไก่ไซย่าของฉันโอ้ สู้ได้หรือเปล่าวะเนี่ยลิงไก่ไซย่าสี่ปะทะไก่กล้ามร้อยเปอร์เซ็นต์ ฉันนี่โคตรแข็งแกร่งเลยเพื่อนอุ้ยตัวใหญ่พอๆกันเลยนะอืมกล้ามของฉันก็โคตรแน่นอย่า ต่อยเข้าไป อุ้ยสูสีเพิ่งเจอคนที่โหดแบบนี้อือหือโดนไปโอ้โหย เอา ทำไมโอ้โห เค โอ คู่อีกโอ้โหสูสีกันเกินโอ้ไก่ราโตราโต ลิงไก่ไซย่าสี่ปะทะไก่ราโตราโตเสียงดังจริงผ่อนคลายเข้าไว้เจ้าเบบีนายกำลังจะสิ้นชีพเร็วๆนี้ ลูกเตะทะลวงกาด <laughs> ว้า บอลพลัง ชาร์จแล้วก็ โยนไป ดูหน้ามัน โอ้โห <laughs> หน้าแต่ละตัวนี่ดูไม่ได้ สุดยอดหืมเรียกได้ว่าถูกใจจริงๆเลยนะสำหรับเจ้าลิงไก่ไซย่าของพี่ โอ้โห เจอแบบนี้ <laughs> ลิงไก่ไซย่าสี่ของพี่ปะทะโคตรสุดยอดไก่น้อยไซย่า หืมแล้วจัดเต็มมาขนาดนี้ฉันจะสู้ได้ล่ะสวัสดีเพื่อนขอสู้หน่อยโอ้โหหมัดทะลวงอกว้า ลาก่อนเฮ้ยต้องทำยังไงดีอืมอาจจะต้องไปอัปเกรดไก่ไซตามะไปก่อนพลางๆ <laughs> ส่วนเงินตรงนี้ไม่รู้จะหาได้หรือเปล่านะค่อยว่ากันเป็นยังไงกันบ้างเอ่ยสำหรับใน part นี้ก็เรียกได้ว่าพี่ปลดล็อกเจ้าลิงไก่ไซย่าชมพูมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะใช้เวลาพอสมควรกันเลยทีเดียวก็สำหรับใน part หน้านะครับผมเราก็อาจจะมาเล่นเจ้าลิงไก่ไซย่าสีชมพูกันต่ออาจจะมีพ่วงเจ้าไก่ไซตามะเพิ่มเข้ามาบ้างเพราะว่าเก็บเงินครบแล้วก็สำหรับใครที่อยากจะดูตอนหน้านะครับผมยังไงก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้กันด้วยคนละนิดคนละหน่อยเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ตีรีบมาต่อตอนหน้ากันอีกนะขอบคุณที่ติดตามเกมไก่ชนมาแบบยาวนานสำหรับในตอนนี้พี่ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนยังไงก็ไว้เจอใหม่ในคลิปหน้าไปละบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ